เตอร์เหมือนกันนะครับ ก็ผ่านฟิวส์หนึ่งตัวนะครับนะครับ แล้วก็จะต้องผ่าน MOSFET สองตัวนะครับ ชนิด P channel นะครับสองตัวเนี้ย MOSFET สองตัวเนี้ยนะครับ มันจะช่วยกันช่วยกันดึงไฟจากแหล่งจ่ายก็คือจากฟิวส์นะครับ เข้ามาแล้วก็จะส่งต่อให้เข้าสู่ตัวเครื่อง แต่ว่าสองตัวเนี้ยมันจะช่วยกรองกระแสไฟให้ให้มันจากที่มันยังหยาบๆอยู่นะครับ ให้มันละเอียดให้มันนิ่งลงนะครับ แต่ไฟเข้าเท่าไหร่มันก็ต้องออกเท่านั้นนะครับ เท่าเดิมไม่ได้ไม่ได้ลดค่าไฟลงมานะครับ พอสองตัวนี้ช่วยกันทำงานนะครับ โดยได้รับคำสั่งมาจาก ไอ ซี Charge นะครับ มันก็มันก็จะยอมยอมดึงไฟนะครับ ผ่านตัวมันออกมานะครับ ที่จากตัวแรกมาตัวที่สอง ออกจากตัวที่สองมานะครับ ออกมาไฟตรงนี้จะนิ่งนะครับ ไฟตรงนี้จะนิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้บอร์ดของเราเนี่ย บอร์ดของเราเนี่ยมันบอกว่าไฟที่คุณส่งมาเนี่ยมันสูงเกินไป เพราะว่าบอร์ดบอกว่าผมต้องการไฟแค่ประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ แต่ว่าไฟที่ออกมาจากบอร์ดมันมาประมาณ สิบหก สิบเจ็ด โวลต์ แล้วแต่อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์มาเท่าไหร่ ตรงนี้มันก็ก็มีเท่านั้นนะฮะ ทีนี้บอร์ดบอกว่าผมต้องการไฟแค่ สิบสอง โวลต์ก็พอนะครับ แล้วจะทำยังไงนะครับ ก็ต้องมีมีตัวช่วยตัวช่วย drop ไฟลงมานะครับ จึงจำเป็นต้องมี MOSFET ตัวที่สามขึ้นมานะครับ MOSFET ตัวที่สามเนี่ยจะเป็น MOSFET ชนิด N channel ซึ่งเป็น MOSFET อนุกรมนะครับ FET ตัวนี้จะทำหน้าที่คล้ายๆคล้ายๆพวก V-core ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าในเคสนี้ในเคสนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำหน้าที่เป็น V-core นะครับ มันทำหน้าที่เป็นเป็นการ drop ไฟลงมาเล็กน้อยนะครับ จาก สิบกว่าโวลต์เนี่ยไอจากจากสิบเจ็ด สิบแปด โวลต์เนี่ยให้เหลือ สิบสอง โวลต์นะครับ
แล้วทำไมไม่ใช้ R อาจารย์ drop ไฟลงมา
ถามว่าทำไมมันไม่ใช้ R เพราะว่า R เนี่ยมันมันไม่มีประสิทธิภาพไม่มีไม่มีประสิทธิภาพในการจ่ายกระแสแอมแปร์ คือ R เนี่ยมันทำหน้าที่ต้านทานกระแสก็จริง แต่ว่ากระแสแอมแปร์ที่ผ่านไหลผ่านตัว R เนี่ยมันไม่คงที่นะครับ จึงจำเป็นต้องต้องใช้ MOSFET เข้ามาช่วยนะครับ เพราะว่า MOSFET เนี่ยมันจะมีความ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 แข็งความทนของมันอยู่นะครับงั้น MOSFET เนี่ยมันจะทำงานทำงานได้ยังไงนะครับ มันก็ต้องมีคนสั่งให้มันนะครับ ใครสั่งก็คือ ไอ ซี Charge นะครับ จะส่งสัญญาณพันมาสั่งให้มัน สั่งให้ MOSFET ตัวเนี้ย ไอ ซี Charge มันบอกว่านะครับ บอกว่าคุณเนี่ยไฟไฟมันมาไฟมันมา สิบเจ็ด สิบแปด โวลต์เนี่ยคุณช่วยคุณช่วย drop ไฟลงมาให้ผมหน่อย ให้มันเหลือสัก สิบสองจุดหก โวลต์ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว MOSFET คู่นี้มันก็จะช่วยเมื่อมันรับได้รับคำสั่งมามันก็จะช่วยกัน drop ไฟทำงาน drop ไฟลงมานะครับ พอ drop ไฟเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะครับ ออกจาก MOSFET นะครับ ก็จะต้องผ่านผ่านนะครับ บอกว่าผมผลิตไฟออกมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าไฟที่ออกมาจากตัวผมอ่ะมันยังหยาบหยาบอยู่นะครับ อยากให้มันเรียบกว่านี้สักหน่อยหนึ่งได้ไหมนะครับ ก็จึงจำเป็นต้องมี L หรือว่าคอยนะครับ มากรองอีกหนึ่งทีนะครับ เพื่อให้กระแสตรงนี้มันเรียบนั่นเองนะครับฉะนั้นออกจากตรงนี้มันก็จะมีอะไรล่ะ มีอ่ามีมี C filter มี C tantalum เยอะแยะนะครับ ที่มันช่วยกรองกระแสตรงนี้เพิ่มกระแสแอมป์ให้นะครับ ก่อนที่จะไปใช้งานจริงนะพอผ่าน L ลงมานะครับ ก็ต้องมีการ protect สักหน่อยหนึ่งนะครับ ต้องผ่านฟิวส์สักตัวหนึ่งนะครับ ผ่านฟิวส์สักตัวหนึ่งก่อนที่คุณจะเอาไฟอ่าก่อนที่คุณจะได้ไฟ ดี ซี พี พี bus เนี่ย เพื่อเอาไปจ่ายให้กับชุด V-Core อ่าต่างๆ อื่นๆนะครับ ที่เขารออยู่ด้านหลังนะครับ ที่ใส่ฟิวส์เพราะว่าหากว่าไฟชุดนี้ถ้าเกิดคุณเอาไปใช้งาน แล้วมันเกิดการอุบัติเหตุการช็อตขึ้นมาเนี่ยนะครับ ให้ฟิวส์ช่วยตัวนี้มันช่วยตัดให้หน่อยนะครับ ก็จะใส่ฟิวส์มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็พอพอเราได้ไฟ พี พี bus สำเร็จรูปตรงนี้นะครับ มันก็บอกว่าขั้นตอนเนี้ยมันยังไม่ยังยังไม่ครบสมบูรณ์ของมันนะ ยังมีอะไรอีกล่ะ คุณต้องอ่ายังมีคุณยังมีแบตเตอรี่อยู่นะ คุณยังมีวงจรชาร์จอีกใช่ไหมครับมันก็เลยแบ่งไฟจากตรงนี้แหละครับ จากจุด พี พี bus นี่แหละครับ แบ่งออกมาผ่าน R สักหนึ่งตัวครับ เป็น R อาจจะเป็น R field นะครับ ผ่าน R สักหนึ่งตัว เป็น R field นะครับ แล้วก็ จะมาเข้าอ่าจะมาเข้า MOSFET อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ สุดท้ายของของเพื่อนในระบบอ่าระบบไฟนะครับอ่า MOSFET ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร มันทำหน้าที่สองอย่าง อย่างแรกก็คือทำหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ พอคุณได้ไฟ พี พี bus เข้ามาเนี่ยนะ คุณเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ มันจะทำหน้าที่ชาร์จไฟเข้าตัวก้อนแบตนะครับ พอเวลาคุณดึงอะแดปเตอร์ออกนะครับ ไอ้เจ้า MOSFET ตัวเนี้ยมาว่าทำงานกลับกันนะครับทำหน้าที่กลับกันก็คือ พอดึงอะแดปเตอร์ออกปั๊บ มันจะดึงไฟจากก้อนแบตเตอรี่ ย้อนกลับเข้าไปสู่ตัวเครื่องผ่านเข้ามาเข้า พี พี bus ก็คือตรงเนี้ยจุดเนี้ยไฟมันจะไม่ขาดช่วง จะทำให้เครื่องไม่ดับ นะครับ ทีนี้เจ้า พี พี bus เนี่ยนอกนอกจากตรงนี้แล้วนะครับ นอกจากตรงนี้แล้วที่มันเป็นสวิตช์กันนะครับ สวิตช์ตรงนี้ นอกจากตรงนี้แล้วไอไฟไฟ พี พี bus สำเร็จรูปตรงนี้มันจะแบ่งไปนะครับ มันจะมันจะแบ่งไปให้ทางนี้ด้วยนะครับ แบ่งแบ่งกลับมา แบ่งกลับมาให้อ่าไดโอดสามขาตัวนี้ซึ่งผ่าน R สิบ โอห์มหนึ่งตัวเนี่ยแล้วก็มาเข้าไดโอดสามขาตัวนี้เพื่อเอามาจ่ายให้กับ ไอ ซี Regulate ตรงนี้ด้วย เพื่อให้มันตัดต่อพร้อมๆกัน เครื่องมันจึงจะไม่ดับนะครับ หากฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีปัญหา คุณชักอะแดปเตอร์ออกปั๊บก็เครื่องก็จะดับทันทีนะครับ ดังนั้นเพื่อเพื่อคงให้ไฟตรงนี้มันทำงานได้ตลอดเวลานะครับ จึงจำเป็นต้องดึงไฟนะครับ ดึงไฟกลับมาเลี้ยงทางนี้ด้วย ทาง ไอ ซี Regulate ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้